หวัดดีจ้ะ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้ว อัปเดตอีกคัน อัปเดตอีกคัน เจ้าร้อยสิบ ก็ไม่ได้ขี่นานเลยนะ ตั้งแต่ผมรถล้มอ่ะ ก็ได้เอาไปซ่อมมา นี่ เป็นไง ก็มีเท่านี้ ขยะเต็มหน้ารถเลย ดูดูดูจอดนานไม่นาน โฟกัส โฟกัส นี่นี่ดู นี่ เออสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี ไม่มี <laughs> เออผมก็ทำเองนะ ก็ซ่อมเอง ก็ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี ท่อนี้ใส่ใบ ใบกากๆอยู่นะฮะ ยังยังท่อยังมาไม่ถึง แล้วก็อะไรเนี่ย โอ้ย จะรั่วเลย อ่ะ แล้วก็เครื่องนะ เครื่องวางใหม่ เครื่องวางใหม่ เป็นเครื่องของคันเหลืองนะฮะ แต่ว่าอัพสเต็ปนิดหน่อยนะครับ อืม แล้วก็เป็นคลัตช์มือเนาะ คลัตช์มือ คลัตช์มือฝั่งไหนล่ะ ฝั่งนี้ คลัตช์มือ โคตรแข็งนะบอกเลย ขยะเต็มหน้ารถเลย อ่า ก็จะมีที่ปั้นใหม่นะฮะ ปั้นใหม่ก็จะมี อ่ะ รีวิวใหม่เลยแล้วกัน ปั้นใหม่ก็จะมีกระบอกโช้คนะฮะ ราคาที่ผมเบิกตอนนั้นนะ เบิกตอนปั้นอะ บอกโช้คต้นละพันนะฮะ อันนี้ อันนี้ชุดสีข้างซ้ายขวามีนะฮะ อันนี้ อันนี้มีเบิกศูนย์นะฮะ แล้วก็ อันนี้ของเดิม แม็กของเดิม ยางเดิม อันนี้ทำคาร์บอน คาร์บอน ไม่ชิ้นนี้ชิ้นหนึ่ง ทำเองนะฮะ ล้อเลสไล่ทั้งคันเลย ยังยังไม่ล้าง <laughs> เครื่อง เครื่องกันเหลือง แล้วก็ โช้คก็ใส่เป็นโช้คเดิม เพราะว่าผมรู้สึกว่าโช้คเดิมมันซับดีนะ ทำบนเดิม ก็ไม่มีอะไรละ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ นี่ร้อยสิบเดิมๆ สั้นๆเหมือนเดิมคลิปนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นคาร์บอนนะ ทำเอง นี่ ฝุ่นเยอะนิดนึง ปั๊มติ๊กแต่งแล้วก็ใต้เบาะนี่ ไม่มีอะไร กล่องเดิม นี่ชุดสตาร์ทมือ เบาะนี่ก็เบาะเดิมปาด อืมก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่า เครื่องยังทำไม่เสร็จนะเพราะว่าผมประกอบเองด้วยทำเองด้วย ขี่เองประกอบเองนะฮะ เครื่อง จะเป็น หกสิบชักเดิม ย้ำว่าชักเดิม ล่างเดิม ยังไม่เก็บรายละเอียดแค่ประกอบประกอบเสร็จเมื่อคืน เลื่อน ซี บี แล้วก็คอยแต่ง หัวฉีดเปลี่ยนใหม่ เรือนใช้เรือนเดิม ประมาณนี้แหละ ก็แต่ว่าเสียงเครื่องมันยังดังยังไม่ตั้งวาล์วนะ มาต่อแล้วก็ อืม ล่างเดิมเนาะ ท่อนี้เป็นท่อหมกของประวานเอามาใส่ก่อนยืมพี่มาใส่ เอ่อเป็นท่อหมกยังยังไล่ไม่ได้นะเพราะว่ามันมันท่อมันเป็นสเปคเดิม ก็ข้างหลังก็ประมาณนี้ชุดหลัง น็อตลงน็อตเลสอะไร ก็พอได้ไล่อยู่ เสียงก็จะ ดังหน่อยนะเป็นท่อหมกแล้วก็ เอ่อ ยังไม่ตั้งวาล์วยังไม่ รื้อเช็คเลยก็ประกอบเสร็จเมื่อคืน ยังไม่รื้อเช็คยังไม่ run-in เลย โอเคมาฟังเสียงกัน เสียงก็จะดังประมาณนี้เพราะว่ามัน ยังไม่ตั้งวาล์วเลยนะ เสียงดังมากอะ เดี๋ยวฟังเสียงนี้หน่อย เอาละฮะ ก็มีไฟ ประมาณนี้ ไฟเลี้ยวก็ เป็นไฟเลี้ยวแฟลชประมาณนี้ ข้างหน้าก็สีน้ำเงินสีน้ำเงิน พอได้แสบตานะ ประมาณนี้เลย โอเคไหมคลิปสั้นๆพอ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากคันนี้ไว้หน่อยกำลังปั้นอีกแล้ว <laughs> หลายคันเหลือเกินช่วงนี้ โอเคนะฮะ ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็มาสั้นๆมารีวิว อัปเดตรถทุกคันในบ้าน อืม ก็ฝากติดตามช่องนี้หน่อยนะฮะ ก็จะค่อยๆทำไป เป็นช่องเล็กๆเด็กๆทำนะฮะทำรถเองเครื่องทำเอง ปั้นใหม่เองนะฮะ ถ้าอันไหนทำไม่ได้จริงๆค่อยไปร้าน แต่อันไหนทำได้ก็จะพยายามทำ พยายามทำจนกว่าอันไหนจะไม่ได้จริงๆค่อยไปร้าน อ่ะนะฮะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้หน่อย แล้วก็ช่องเล็กๆช่องนี้หน่อยนะฮะ บ๊ายบาย